สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ พอดีเห็นแอปตัวหนึ่งนะครับ ที่คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ตัวนี้คือ Speaker Cleaner Remove Water นะครับ ตัวนี้ดาวน์โหลดมาจาก Play Store เป็นแอป กำจัดน้ำ กำจัดฝุ่น ของเหลว และสิ่งสกปรกออกจากลำโพงนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับว่าวิธีใช้จะเป็นยังไงนะครับ พอเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะมีหัวข้อ Auto กับ Manual นะครับ ตัว Auto เนี่ย ด้านล่างจะมีคำว่า Select Cleaning Mode นะครับ เพื่อนๆแตะ พอแตะปุ๊บ จะมี2 option ให้เลือกนะครับ ก็คือ normal pitch นะครับ normal pitch normal pitch นี่ก็คือระดับเสียงปกติมาตรฐานนะครับ ก็คือระดับเสียงที่เป็นธรรมชาติ ระดับเสียง ที่คนส่วนใหญ่พูดคุยกันนะครับ ส่วนตัวที่2เนี่ยจะเป็น medium pitch จริงๆแล้ว ทั้งสองคำเนี่ยมีความหมายที่คล้ายคลึงกันมาก และบางครั้งใช้แทนกันได้นะครับ คือในส่วนของ medium เนี่ย จะเน้นระดับเสียง ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างเสียงสูงและเสียงต่ำนะครับ จริงๆแล้วเลือกได้ทั้งสองตัวเลย สมมติว่าเราเลือกตัวแรก normal pitch นะครับเราแตะ ตัว cleaning speaker นะครับ ตัวทำความสะอาดลำโพงก็จะทำงานเลยนะครับ เขามี คำแนะนำนะครับ increase volume to maximum ก็หมายถึงว่าให้เพิ่มเสียงให้ดังที่สุดนะครับ 2. Lay your phone with speaker face down ก็คือ แปลว่าวางโทรศัพท์โดยให้คว่ำลง ก็คือ คว่ำโทรศัพท์ลงนะครับ Soak water with tissue paper ก็คือ ให้ใช้ ทิชชู่เนี่ยคอยซับในกรณีที่มีน้ำนะครับ ด้านบนขวามือจะเป็น เปอร์เซ็นต์ที่ทำความสะอาดนะครับ ด้านล่างก็มีคำว่า stop ก็คือหยุดนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราจะ test เสียงนะครับ จะมีหัวข้อของ test sound นะครับ เราก็กด ก็เป็นการเช็คเสียงนะครับ โอเคกลับมา ในส่วนที่เป็น manual นะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ manual นี่เราก็แค่แตะ manual แล้วตรงกลางเนี่ยมันจะมีปุ่มนะครับ มีปุ่มที่เราสามารถที่จะเลือกความถี่ได้นะครับ มากสุดคือ 500 นะครับ 500 เราก็แค่หมุนตัวนี้นะครับ หมุนไป ก็จะเป็นเสียงนะครับที่ทำความสะอาด ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มี 2 ปุ่ม 2 ปุ่มนะครับ โอเคกลับมา ในส่วนด้านล่างนะครับ นี่เราอยู่หน้าแรกคือปุ่มที่ 1 หน้าที่2เนี่ย ปุ่มที่2เนี่ยจะเป็นตัวทำความสะอาดหูฟังนะครับ ก็จะมีคล้ายๆกันนะครับ แต่ต้องเสียบหูฟังก่อนนะครับ ส่วนอันที่3เนี่ยเป็นตัว test เสียงนะครับ เพื่อนๆสามารถหลังจากล้างเรียบร้อยแล้วเราอาจจะมา test เสียงนะครับ เช่นตัวนี้ตัวที่ 2 เดี๋ยวดูเสียงสักนิดนึงว่าเป็นไง ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับ ถ้าท่านไหนมีปัญหาเรื่องของเสียงนะครับ เรื่องของเปียกฝนตกน้ำนะครับ ก็ใช้แอปนี้ช่วยนะครับในการที่จะกำจัดน้ำกำจัดฝุ่นของเหลวสิ่งสกปรกนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ